ดูมัน มองเงานกแล้วก็ไล่จับ จับได้ด้วยนะ มันใช้วิธีเนี้ย แสบไหมล่ะน่ะ แสบหนึ่งก็มองเงานกจะไล่จับนก แสบสองอยู่นู่น จะพยายามเข้าไปในป่าตรงนู้นไปหาต้นไม้กิน ทำไมกินต้นไม้แม่หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ใบตงใบตองก็กิน
Oh no!
จะพยายามเข้าไปเนี่ยไอ้แสบสองเนี่ย แสบหนึ่งก็ไล่จับนกไปสิ วันนี้พาสองเต่าอ้วนกลมมาเดินตากแดด เริ่มโตแล้ว ก็เลยพามาเดินข้างนอกบ้าน ไอ้นั่นก็ยังไม่เลิก วิ่งไล่เงานกจับนกอีก มันก็วิ่งไล่ตามเงานกอย่างเงี้ยทั้งวัน แสบไม่แสบดูเอาเถอะ หนุนไอตัวนู้นก็เตรียมไป หากัดต้นไม้แม่หนุน
Down south, hood baby.
ท่าตะปบท่าตะปบ วิ่งจนหนำใจเหนื่อยสิทีนี้ คอพับเลย เพลียจัดหลับไม่รู้เรื่องเลยสะกิดก็ไม่ตื่น เกาถูกจุด เกาถูกจุด พิมพ์หลับตาเคิม ขาซี่ปางงาง พิมพ์เลยนะ หลับตาเลยนะ หลับแล้วเนี่ย ป้าเขาอยากกอดหนูมันหนาว หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วนั่นน่ะ <laughs> ง่วงแล้วเนี่ย ง่วงจ๋าแล้วเนี่ย